ถึงปุ๊บร้านหนึ่งตรงทองหล่อเขาก็จะปิดปิดปิดทั้งร้านเลยเราก็เต้นเต้นอยู่กับเพื่อนก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่หลังกระเป๋าเราเขาก็ถือโทรศัพท์มือถือ
อืม
เคสเหมือนของเรา สีเดียวกันยี่ห้อเดียวกันแล้วก็กระเป๋าตังค์แบบ
ค่ะ
wallet แบบยาวเหมือนกัน ซึ่งมันเป็นของเราชัดๆเลยอะพี่อ่านแบบช่วงนั้นคนใช้ BB เยอะแต่ว่าอันนั้นอะคือ
อืม
iPhone
อือหือ
กระเป๋าตังค์ก็รุ่นเดียวกันสีเดียวกัน
อ๋อ
แล้วโอ้โหกล้ามากเลยขโมยเหรอหันไปเจอปุ๊บ วิ่งเข้าไปเลยบอกเธอขโมยของเราเหรอ แล้วหนูก็คว้าโทรศัพท์มาเขาก็แบบยื้อเฮ้ยอะไรอะไรอะไรหนูก็คว้าโทรศัพท์มา
เขาก็คงคิดว่ามึงนั่นแหละขโมย
แล้วหนูก็เลยเปิดภาพล็อกหน้าจอมือถืออะค่ะ เป็นภาพหมายอร์กเชียร์ ซึ่งเป็นหมาของเขาแล้วหนูก็เลี้ยงยอร์กเชียร์เหมือนกันแต่เป็นรูปหมาเขา
อันนั้นหน้าจอหนูนะเป็นรูป
เป็นรูปหมาเหมือนกันอะ
อ้าวเหรอ
แล้วก็หนูก็เลยแบบรู้ละตอนนั้นรู้ละวินาทีนั้นว่า
แต่ว่าไม่ใช่หมาเราหมาคนละตัวเนี่ย
ไม่ใช่หมาเราไม่ใช่มือถือเราไม่ใช่กระเป๋าตังค์เรา ทำไงดี เปิดดูหน่อยละกันว่าเขาชอบฟังเพลงกันแบบไหน
เฮ้ย
ยังไม่คืนยังไม่คืน
แล้วเขายืนดูอยู่เฉยๆด้วยความตื่นตะลึงว่าผู้หญิงคนนี้วิ่งมากระชากทุกอย่างจากมือฉันไปอย่างเงี้ย
อะไร
ใช่ ใช่ไหมทำอะไรเนาะ
ใช่ตอนนั้นเพื่อนอยู่กันเต็มเลยนะเพื่อนอยู่กันเยอะมากแล้วทุกคน ก็งงว่าเฮ้ยไอ้ผู้หญิงคนนี้คือใครผู้หญิงคนนี้มาโวยวายทำไมมาโวยวายเพื่ออะไรต้องการอะไร
แล้วป่านรู้สึกยังไงอะคะตอนนั้นอะ
รู้สึกแปลกมากครับไม่เคยเจอใครแบบนี้
พี่ไม่แน่ใจว่าที่เขาพูดเป็นคำชมนะ
คือตอนนั้นหนูก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันพี่อ่านแล้วก็หนูก็เลยแบบอ่ะเดี๋ยวขอดูสักหน่อยว่ารสนิยมการฟังเพลงเขาเป็นยังไงเปิดดูสิ
ยังอีกยัง
โหเพลงเดียวกันเลยอะ
เพลงเดียวกันคือ
เพลงเดียวกันในมือถือเพลงแรกของหนูเลยเหมือนกันชื่อเพลง Angel หนู
อืม
อ๋อเพลงที่เขาโหลดเก็บไว้อะ
ค่ะ
ใช่ค่ะหนูเลยคิดในใจโหแบบ
เหรอ
Destiny แน่ๆพระเจ้าส่งมาแน่ๆ
เพราะว่าใช้มือถือเหมือนกันเคสเหมือนกันกระเป๋าเหมือนกันเพลงเดียวกันเลี้ยงหมาพันธุ์เดียวกัน นี่คือสามีในอนาคตของฉัน
แต่หนูรู้ทุกอย่างคนเดียวไงเขาไม่ได้รู้อะไรหนูก็เลยแบบ หันหน้ากลับไปถามเขา ไม่คิดจะขอเบอร์เราเหรอฮะ
เอาแล้วได้ขอโทษเขาก่อนไหมว่าเอ้ยขอโทษนะเธอฉันแบบว่า
ไม่ขอโทษหนูถามคำนี้เลยพี่อ้อยแบบไม่คิดจะขอเบอร์เราเหรอ
หืม
แล้วหนูก็แบบกดเบอร์ตัวเองให้
เดี๋ยวนะพี่ต้องถามป่านอีกแล้วแหละว่าป่านรู้สึกยังไงอะคะ
<laughs> คือณ moment นั้นน่ะคือเราตกใจครับแต่ว่าไอ้เพื่อนเราที่มันอยู่ วงตรงนั้นทั้งหมดเนี่ยทุกคนแตกตื่นหมดเลยแล้วทุกคนแบบอีนี่ใครอีนี่ใครแล้วก็หันไปถามกันอีนี่ใครอีนี่ใคร
แล้วกลุ่มนั้นน่ะไม่ดูละครนะจ๊ะไม่รู้ด้วยว่าอีเนี่ยเป็นดารานะ
ก็คือไม่มีใครรู้จัก
ไม่มีใคร
ไม่มีใครรู้จัก ก็อีนี่บ้าอะไร
แล้วงงไหมตอนที่เขาถามว่าจะไม่ขอเบอร์ฉันเหรอเนี่ย
งงครับ
สรุปคือไม่ได้ขอถูกว่า
ไม่รู้แหละเธอไม่ขอฉันก็จะให้อ่ะ
ไม่ได้ขอครับคือตอนนั้นเราอึ้งอยู่เราพูดไม่ได้พูดอะไรเลยครับ
ใช่ 2 วันกว่าเขาจะโทรกลับมา
และเสร็จปุ๊บยังไงพอยื่นให้แล้วก็แยกย้ายกันอย่างเงี้ยเหรอเขาก็เดินออกจากวงไปแบบหน้าแหกๆนิดหน่อย
แยกย้าย ใช่ไหม แล้วก็แยกย้ายเนาะเพราะตอนนั้นกำลังจะกลับบ้านอยู่แล้วครับ
อืม
หลังจากเดินออกมาข้างนอกเพื่อนก็ยังคุยกันว่าไอ้ผู้หญิงคนเมื่อกี้คือใคร
<laughs> ยังอยู่ที่คำถามเดิม
ทุกวันนี้เพื่อนเขาในกลุ่มอะเวลาทำโหวตว่าแฟนเพื่อนคนไหนน่ารักที่สุดหนูได้ที่โหลตลอดเลยค่ะ
แต่ถ้าแปลกที่สุดคนไหนอะหนูได้ที่หนึ่งตลอด
น่าจะได้ที่หนึ่ง
Club Friday Show.